รอเรือเออ
เรือ
อ่านนะ นออา
นา
รออี
ดี
รวมกัน
ดี
<laughs> เอาใหม่ นออา
ว่าอ่านมั่วแล้ว
อ่ะ อ่านใหม่ อ่านนออา
อ่านมั่วเมื่อกี้
อ่านดีๆนะรอบนี้นะ นออา
นา
รออี
ดี
รวมกัน
มีนา
เอามามีนา เมื่อกี้คำคำเมื่อกี้ไปแล้วมีนา เอาไหม เอาไหม นออา
นา
รออี
นา
รออี
ดี
รออีรี
ดี
อ่า อันรวมกันเป็น นาอะไร
จำไม่ได้
เอาใหม่ เอาใหม่อีกทีนึง อีกรอบนึง
เมื่อกี้อ่านได้แล้ว
เออ เมื่อกี้อ่านจะได้แล้วนะ เมื่อกี้จะได้แล้ว อ่าใหม่ นออา
นา
รออี
ลี
รวมกันเป็น
มาลี
นารี
มาลี
นารี
มาลี
<laughs> อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ
มาลี
นารี
มาลี
เออ เอาอีกรอบหนึ่ง นออานา
หยุดนะ
อ่ะชี้เอง นออานา
มาลี
เออ ถูกต้อง เก่งมาก